สวัสดีครับบูมจาก Ford Bangpu นะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยทางบูมเนี่ยวันนี้อยากจะขอนำเสนอว่าสีไหนเลขไหนหรือตัวอักษรไหนเหมาะสำหรับผู้ที่ใช้รถที่เกิดวันอังคารนะครับคนที่เกิดวันอังคารสีที่ไม่เหมาะเลยก็คือสีขาวครับสีขาวเป็นสีที่ไม่ถูกโฉลกกับคนวันอังคารที่สุดนะครับ ส่วนสีที่เสริมทางด้านบารมีอำนาจวาสนาก็คือสีดำนะครับที่จะส่งเสริมในด้านเงินทองก็คือโทนสีน้ำตาลในด้านปลอดภัยแคล้วคลาดก็จะเป็นสีบรอนซ์ครับโทนสีที่จะให้ทางด้านเมตตามหานิยมก็คือโทนสีแดงครับส่วนวันที่ทางผู้ที่เกิดวันอังคารไม่ควรที่จะออกรถก็คือวันจันทร์และวันอาทิตย์นะครับส่วนวันอื่นของสัปดาห์ได้ทุกวัน ส่วนเลขที่ไม่ควรมีอยู่ในเลขทะเบียนก็คือเลข2ในด้านตัวอักษรนั้นก็คือกไก่ ขอไข่คอควายคอระฆังและงองูครับส่วนตัวอักษรอื่นๆได้หมดเลยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ inbox มาถามได้เช่นเคยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ